ไม่ใช่บล็อกแม่พิมพ์ใหม่ นะฮะ แต่ว่าเอามากดเนื้อพระซึ่งเป็นพระยุคปลาย ก็เชื่อว่ามีการสร้างน่าจะประมาณราวปีพ.ศ. 2407นะฮะ407 แล้วก็มีการสร้างเสริมเข้าไปอยู่ในช่วง407ถึงประมาณ400ก่อน 2413 เพราะว่า เกศชโยนี้จะสร้างก่อนพระบางขุนพรหมพระบางขุนพรหมนี้สร้างปีพ.ศ. 2413 อีก2ปีต่อมาสมเด็จโตท่านก็มรณภาพ 2415 นะครับ บล็อกแม่พิมพ์นั้นมีหลายบล็อกแม่พิมพ์เป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ก็เชื่อว่าเป็นไม่ใช่ช่างหลวงเป็นคนแกะแต่เป็นช่างชาวบ้านหรือเป็นช่างที่ ก็เรียกว่า อยู่ในละแวกวัดระฆังแกะไม้ท่านเก็บไว้ตั้งแต่ตอนที่เป็นหนุ่ม อันนี้เป็นความเชื่อนะพี่น้องครับย้ำนะว่าเป็นความเชื่อไม่ได้มีหลักฐานพิสูจน์อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นความเชื่อ นะครับส่วนใหญ่การศึกษาพระเครื่องก็จะมีเรื่องเล่ามีความเชื่อ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของแท้ของจริงก็คือดูที่องค์พระดูที่เนื้อพระนะพี่น้อง อันนั้นคือประวัติการสร้างคร่าวๆและเนื้อของพระ สมเด็จวัดเกศชโยนั้นจะค่อนข้างจะเป็นเนื้อละเอียด เนื้อละเอียด เหมือนกับว่า มวลสารทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดจากการตำแต่เกิดจากการบด ด้วยเครื่องบดยาบดด้วยวัสดุบางอย่างทำให้มวลสารนั้นละเอียดมาก เม็ดมวลสารต่างๆเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเป็นแค่จุดเท่านั้นเองไม่ได้มีเม็ดมวลสารใหญ่เพราะนั้นเนื้อจะละเอียดพี่น้องครับละเอียดมากๆแล้วโทนของท่านก็จะเป็นโทนออกสีขาว ขาวใสขาวขุ่น นะฮะ ขาวใสขาวขุ่น ถึงแม้ว่าจะเป็นพระกรุนะฮะแต่ว่ามันเป็นกรุที่อยู่บนฟ้ามันไม่ได้เป็นกรุที่อยู่บนดิน สมเด็จบางขุนพรหมเป็นกรุที่อยู่บน